วงการบันเทิงปีนี้ขอปูพรมแดงต้อนรับพระเอกน้องใหม่เจมส์จิรายุ กับมาดเนียบชวนฝันคุณชายหมอพุทธิพัฒน์ปล่อยเสน่ห์ทะลุจอจนแฟนๆกรี๊ดสลบ แจ้งเกิดแบบสายฟ้าแลบหน้าจอชั่วข้ามคืน รับรางวัลดาวรุ่งชายแห่งปีไปครองแบบนอนมาเลยครับ เจมส์จิรายุตั้งศรีสุขจากเรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ดีใจมากครับที่ได้อ่าเป็นดาวรุ่งชายนี้ก็ของรายการสีสันบันเทิงด้วยครับแล้วก็ดีใจมากครับที่อ่ารายการสีสันบันเทิงให้โอกาสต้องขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ติดตามนี่เลยครับคนที่ใส่แว่นอยู่ตรงนี้ก็เป็นคุณชายหมอครับที่อ่าคอยให้กำลังใจตลอดทุกๆตอนทุกๆวันเลยครับแล้วก็ ขอบคุณมากๆครับ
สามวันเฉลิมเมลิกแม็กยอสจากทองเนื้อเก้าก็ทำเซอร์ไพรส์คว้าหัวใจคนดูด้วยการแสดงระดับเทพจิ๋วถ่ายทอดความรักความกตัญญูต่อแม่ลำยอง สะเทือนอารมณ์พี่ป้าน้าอาน้ำตาทะลักกันทั่วเมือง คว้ารางวัลขวัญใจมหาชนไปเลยครับ
น้องแม็ก น้องยอดและน้องแมลิกละครเรื่องทองเนื้อเก้าค่ะ
ดีใจครับที่มีทุกคนให้กำลังใจครับ
ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ ขอบคุณพี่ออฟขอบคุณพี่แดง
Malik, say thank you. Thank you.
ขอบคุณอาป๊อป จอยขอบ นี่ขอขอบคุณก็
อ่ะแปลแปล
เขาบอกว่าครับขอบคุณครับ
อเล็กซ์เรนเดลบรรลุสุดยอดการแสดงกับบทในราม หนุ่มสองอารมณ์ร้ายโรคจิตจากละครสามีโผล่ออกมาแต่ละทีสะกดคนดูได้น่ากลัวสุดๆ คว้ารางวัลดาวร้ายชายแห่งปีไปครองเป็นรางวัลแรกในชีวิตด้วยครับ อเล็กซ์เรนเดลครับ
ขอบคุณครับเออมีพูดด้วยนี่ คือรางวัลแรกในชีวิตในเรื่องของการแสดงนี่คือรางวัลแรกเลยครับ ดีใจมากครับ คือเป็นรางวัลที่อบอุ่นมาก ขอบคุณแฟนแฟนละครสามีทุกๆ คนเลยครับ
เจเมียงชายชาตโยดมแซ่บเวอร์ทะลุจอ สมศักดิ์ศรีนักปั้นดาวเจ้าของสโลแกน ถ้าไม่เลิศก็เชิดใส่ เพราะทั้งเลิศทั้งเชิด จนคว้ารางวัลตัวจี๊ดชายแห่งปีไปครองครับ เจเมียงชายชาตโยดมจากละครเรื่องมาดามดันครับ
ปลื้มใจที่สุดเลยค่ะน้ำตาแทบเล็ดเลยค่ะตอนนี้ จริง ๆ แล้วเนี่ย รางวัลนี้มันรางวัลผิดนะคะ ไม่ใช่ตัวจี๊ดชายนะคะ ต้องตัวตัวจี๊ดหญิงนะคะ ช่วยแก้ไขนิดนึงได้ไหมคะ แล้วจะเอาไปอวดใครได้ยังไง
ซุปตาข้ามคืนเจมส์จิ แจ้งเกิดปีแรกก็ได้บทสำคัญ สาม เรื่องรวด คุณชายภูธิพัฒน์ทองเนื้อเก้ารักสุดฤทธิ์เป็นปีทองของหนุ่มเจมส์ทำเรตติ้งทะลุจอทุกเรื่อง คว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดนิยมไปครองครับ เจมส์จิรายุตั้งศรีสุขครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเย้
หวยได้ทั้งนี่เลย <laughs> ทั้งสองอันเลยครับ ดีใจมากครับที่ทุกคนก็ยังคอยติดตามแล้วก็ยังคอยให้กำลังใจผมอยู่เรื่อยๆทุกๆตลอดตลอดไปเลยครับ
พระเอกป๋อณัฐวุฒิถอดหัวใจของคนเป็นสามีและพ่อของลูกชาย รับบทจ่าสันในละครทองเนื้อเก้า acting ทางสายตาไร้คำพูด สื่อความหมายให้คนดูอินตามน่าเห็นใจสุดๆ คว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมไปครองครับ
ปอณัฐวุฒิจัดสรรจากละครเรื่องทองเนื้อเก้าเย้
ถึงเวลาแล้วครับที่จ่าสันจะมีความสุขกับเขาสักทีตอนช่วงปีใหม่นี้นะครับ ขอบคุณสีสันบันเทิงมากๆนะครับ
อยากจะบอกอะไรกับภรรยา
ผมจะบอกว่า
เกี่ยวไหมไม่เกี่ยว
ผมผมรักคุณ
ผู้กำกับขั้นเทพพี่ออฟพงษ์พัฒน์โชว์ฝีมือกำกับละครบิ๊กโปรเจกต์กู้ชาติคุณชายราชานนท์คว้าเรตติ้งตอนจบสูงสุดของช่อง สาม แล้ว ยังเจียระไนละครทองเนื้อเก้าตามติดมากระชากเรตติ้งด้วยความสมบูรณ์แบบทุกส่วน คว้ารางวัลผู้กำกับแห่งปีไปครอง สมกับเป็นทองแท้ของวงการบันเทิงตัวจริงครับผู้กำกับแห่งปีได้แก่พี่ออฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง จากละครเรื่องคุณชายรัชนนท์และทองเนื้อเก้าครับ
มันก็เหมือนกับรางวัลของของพวกเราทุกคนที่อยู่ในช่องสามเพราะเราใช้คำว่าครอบครัวละครนะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณสำหรับครอบครัวที่น่ารักนะครับครอบครัวละครของช่องสามที่ ทำอะไรดีให้กับให้กับคนทำงานแล้วรู้สึกว่าทำแล้วเราก็ยิ้มอ่ะเรามีกำลังใจ
ค่ายแอคอาร์ตผลิตละครทองเนื้อเก้าเรื่องราวน้ำเน่าในสลัมกลายเป็นละครน้ำดีฟีเวอร์สอดไส้ข้อคิดดีๆสร้างความนิยมสูงสุดตั้งแต่เริ่มสตาร์ทจนถึงวันอวสานเป็นสถิติใหม่ของช่องสามคว้ารางวัลละครยอดเยี่ยมแห่งปีไปครองอย่างน่าภาคภูมิใจที่สุดครับ ละครยอดเยี่ยมแห่งปีได้แก่ละครเรื่องทองเนื้อเก้าโดยผู้จัดพี่ออฟพงษ์พัฒน์และพี่แดงธัญญาจากค่ายแอคอาร์ตครับ
ขอบคุณทีมงานขอบคุณคนเขียนบทที่ช่วยกันสร้างสรรค์ให้ละครเรื่องนี้ประสบความสำเร็จได้รางวัลนี้เป็นของทุกคนค่ะ
ว่าเรื่องนี้จะเป็น happy ending ทางทางธรรมมากกว่าทางโลกก็จบไปทางด้านโลกของธรรมะ